การคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วนสามารถทำได้โดย เอาเศษคูณเศษ และเอาส่วนคูณส่วน หลักการคูณเศษส่วนมีดังนี้ หนึ่ง การคูณเศษส่วนด้วยจำนวนนับ สอง การคูณเศษส่วนด้วยเศษส่วน สาม การคูณเศษส่วนด้วยจำนวนคละ อ่า เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ห้าคูณสิบส่วนสิบห้า การคูณเศษส่วนก็คือ อันที่เราเอาเศษนี่ เศษคูณเศษ แล้วก็ส่วน ซึ่งส่วนตัวนี้คืออะไรครับ คือส่วนหนึ่งนั่นเอง ส่วนคูณด้วยส่วน อ่า เราก็จะได้ว่า ห้าคูณสิบ ส่วนด้วยหนึ่งคูณสิบห้า อ่า <coughs> ทีนี้ก่อนที่เราจะคูณกัน ให้เราเช็คดูก่อนว่า มันมีคู่ไหนไหมที่สามารถตัดทอนกันได้ นี่ ข้างบนกับข้างล่างใช่ไหม การตัดทอนก็ไปดูคลิปที่ครูเคยสอนไปก่อนหน้านี้เนาะ อ่า ฉะนั้นนี่มันจะมีคู่หนึ่งอยู่นี่ อ่า คู่นี้เนาะ นี่ สามารถตัดทอนได้ ใช้สูตรคูณแม่อะไรหารครับ แม่ห้านั่นเองครับ ห้าอะไรได้สิบครับ ห้าสองสิบ ห้าอะไรได้สิบห้าครับ ห้าสามสิบห้า อ่า ทีนี้เราก็เช็คอีกก่อนว่า เอ๊ะ มีคู่ไหนที่สามารถตัดทอนกันได้หรือเปล่า สองกับสาม มีตัวไหนสามารถหารสองตัวนี้ลงตัวได้ไหม ไม่มี อ่ะ งั้นไปดู สามกับห้า มีไหม ไม่มี หนึ่ง หนึ่งนี่ไม่ต้องหารเลย เพราะว่าหนึ่งมันหารตัวไหนมันก็ได้ตัวของตัวนั้นอยู่แล้วอะ เออ โอเค ฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ห้าคูณสอง ส่วนด้วยอะไร หนึ่งคูณสาม อ่า ทีนี้เราก็สามารถจับคูณได้เลย เพราะว่าเราตัดทอนกันเรียบร้อยแล้ว อ่า ห้าคูณสองเป็นสิบ ส่วนด้วยหนึ่งคูณสามเป็นสาม อ่า ดูซิคำตอบของเรามันเป็นอะไร เป็นเศษเกิน อ่า ถ้าเป็นเศษเกิน เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นอะไรก่อนครับ เป็นจำนวนคละ อ่า ฉะนั้นเราก็จะไปตั้งหารเลย สิบตั้งหารด้วยสาม สามอะไรได้สิบครับ สาม สามเป็นเก้า ลบกันเหลือหนึ่ง อ่า ฉะนั้นเราก็จะสามารถเขียนได้ว่า สาม เศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองครับ อ่า มาดูตัวอย่างต่อไปเลยครับ อ่า ห้าส่วนหกคูณยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบ อ่า การคูณเศษส่วนนั่นคืออะไรนะ เอา เศษคูณเศษ แล้วก็ส่วนคูณส่วน อ่า ฉะนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า ห้าคูณยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยหกคูณสามสิบ อ่า ทีนี้ก่อนที่เราจะทำต่อไปเราเช็คก่อนว่า เอ มีคู่ไหนที่สามารถตัดทอนกันได้หรือเปล่านะ นี่ข้างบนกับข้างล่าง อืม อ่า ครูเจอแล้ว ครูเจอแล้ว พวกเราเห็นหรือเปล่า อ่า ครูเจอตัวนี้ นี่เห็นไหมนี่ ตัวนี้กับตัวนี้สามารถตัดทอนกันได้ อ่า ใช้สูตรคูณแม่อะไรครับ แม่ห้าครับผม อ่า ห้าอะไรได้ห้าครับ ห้าหนึ่งห้า ห้าอะไรได้สามสิบครับ ห้าหกสามสิบ อ่า <coughs> ทีนี้เราดูว่าหกเนี่ยมันตัดทอนกับตัวนี้ได้ไหม นี่ จับคู่เนี่ย ตัดได้ไหม อ่า ตัดได้ ใช้สูตรคูณแม่อะไรเอ่ย แม่สามครับผม อ่า สามอะไรได้หกครับ สามสองหก สามอะไรได้ยี่สิบเอ็ดครับ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด อ่า ทีนี้เราเช็คดูซิว่ามีตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้อีก นี่ เจ็ดกับสอง ตัดได้ไหม ไม่ได้ หกกับเจ็ด ตัดได้ไหม ไม่ได้ หนึ่ง อ่า ไม่ต้องทำ อ่า ทีนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้เลย เอาเศษคูณเศษเนาะ ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณกับเจ็ดส่วนด้วยหกคูณสอง อ่า ทีนี้เราก็จับคูณกันเลย หนึ่งคูณเจ็ดเป็นเจ็ด หกคูณสองเป็นสิบสอง เสร็จแล้ว อ่า มาดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยครับ อ่า ทีนี้เป็นการคูณจำนวนคละเนาะ มีจำนวนคละมา ฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นอะไร เป็นเศษเกิน อ่า เปลี่ยนได้โดยเอาสามคูณแปด อ่า แล้วก็บวกด้วยเจ็ดเนาะ อ่า ฉะนั้นเราก็จะได้ว่าสามแปดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดนั่นแหละครับ สามสิบเอ็ดส่วนแปด อ่า คูณด้วย สี่ส่วน สามสิบเอ็ด อ่า เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเราทำไง เอา เอาอะไร เอาเศษคูณเศษ แล้วก็เอาส่วนคูณส่วนนั่นเองครับ อ่า เราก็จะได้ว่า สามสิบเอ็ด คูณ สี่ ส่วนด้วย แปด คูณ สามสิบเอ็ด อ่า ทีนี้เราเช็คดูซิว่ามีคู่ไหนบ้างที่มันสามารถตัดทอนกันได้ เออ มีตัวไหน อ่า ครูเจอแล้ว นักเรียนเห็นมันครูหรือเปล่า อ่า นี่ สามสิบเอ็ด หนึ่งได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด หนึ่งได้สามสิบเอ็ด อ่า มีตัวไหนอีก อ่า มีตัวนี้ ใช่ไหม อ่า งั้นเราก็ตัดเลย สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด อ่า เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เขียนเลย เศษคูณเศษได้อะไร หนึ่งคูณหนึ่ง อ่า หนึ่งคูณหนึ่ง อ่า ส่วนด้วย ส่วนคูณส่วนก็จะเป็น สองคูณหนึ่ง อ่า เศษคูณเศษได้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง ส่วนคูณส่วนเป็น สอง อ่า เสร็จแล้ว